สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับวันนี้นะครับก็มาอัดต่อนะครับกับเกม Team Fortress นะครับซึ่งเป็น episode 1นะครับ episode 1หรือว่า episode แรกของเรานะครับเกมนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะเล่นแบบไหนดีนะครับแต่ก็ไปเล่นเถอะนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็วันนี้จะเล่นอันนี้ดีกว่านะครับอันไหนดี ผมก็เพิ่งเล่นนะครับเกมนี้นะครับมาได้นิดนึงนะประมาณ2หลายชั่วโมงอยู่นะครับก็สนุกมากนะครับเล่นแล้วติดนะครับเกมนี้โอ้โหไม่น่าเล่นเลยเล่นแล้วติดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ไปกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะชวนเพื่อนได้ไหมมันชวนยังไงวะ ชวนยังไงวะไปดูก่อนว่าชวนยังไงนะครับ แต่ดูก่อนว่ามีคนว่าอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับผมไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค ไหนดูก่อนว่ามีคนว่าอะไรบ้างนะครับ ไหน มาแล้วมาแล้วเย่เย่กันนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับใครโทรโอ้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 มือถือตกมือถือตก โอเคนะครับ ไหนมีใครว่าอะไรอีกไหมไม่มีผมจะเล่นแล้วนะเอาวันนี้แล้วกันนะครับKing of Hill แล้วกันนะครับโอเคนะครับ Play now นะครับ ที่จริงเกมนี้ก็สนุกมากนะครับมีหลายด่านหลายแบบนะครับให้เล่นนะครับผมก็เล่น Engineer นะครับกับ Medic นะครับส่วนใหญ่นะ <laughs> สาย support นะครับ3 support นะครับก็วันนี้ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อะไรโอ้ลูกหัวใจพันดีฮีโร่ฮีโร่เลยนะครับ <laughs> มีคนเมนนะครับโคตรขำนะครับ โอเคนะครับมีอะไรอีกนะครับ ตัว3เล่นไฟนะครับตัว3เล่นไฟ คืออะไรตัว3เล่นไฟ ก็ stat ผมก็ได้เท่านี้นะครับก็ไม่ได้เก่งมากนะครับตายหมดนะครับตายบ่อยนะครับตายเยอะนะครับ <laughs> เป็นคนที่ชอบไปพลีชีพนะครับเพื่อทีมนะครับแล้วก็ไม่เล่น spy นะครับเล่นไม่เป็นนะครับ spy นะครับ <laughs> โอเคนะครับนี่คนเล่นเยอะดีนะครับผมก็จะเล่น นี้แล้วกันนะครับ
The control point is being captured.
missile สักหน่อยนะครับ Control Point Captured แล้วนะครับ ไปเรานะครับ
We have lost control point.
สวยแล้วสวยแล้วไหมล่ะตรู สูแล้วไหมล่ะตัวย ฝูงมาก็เจอเลยนะมึง
Mission ends in 60 seconds.
โอเค ตายไป2สาหัสเลยเรา ไปเราแลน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 
We have secured the control point.
Point is mine. Do you understand that?
โอเค
Stand on the point, maggots!
ช่วยเพื่อนก่อนนะครับเรา ถ้าเล่น missile ต้องยิงใส่พื้นนะมันจะได้กระจายนะครับแตกไปกระจายไปนะครับ โอเคครับเราก็ โดนไฟโดนไฟจากไหน โดนไฟจากไหน
Our control point captured.
โดนไฟ ไดโฟนโดนไฟ ตายบ่เนาะตายบ่เนาะทำไมอากาศหนาวๆยังโดนไฟเจ็บวะ
Mission ends in 60 seconds.
โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ
We have lost the control point.
จัดการมันเข้าจัดการมันเข้า โดนว่าแล้วโดนโอ้โหโดนหลอยหลังนะครับ ภาพผมกระตุกแล้วครับ
We have captured the control. The control point is being captured.
ใช้ตัวไฟครับใช้โอ้โหตัวไฟก็ได้วะ ตัวไฟครับตัวไฟไปตัวไฟนะครับแต่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับตัวไฟ อีก30กว่าวินะครับชนะแน่นอนนะแบบนี้นะครับ
Mission ends in 30 seconds.
ถ้าเราไม่โดนอะไรนะครับ แม่เด็กขอบคุณนะครับแม่เด็กแม่เด็กมาแม่เด็กตามตรูมา ขอบคุณนะแม่เด็ก ไปเราไปบูกันเฮา ไม่ใช่เพื่อนไป ไปเราแม่เด็ก ตรงนี้เราไปตรงนี้
Mission ends in 10 seconds. Alert. 4, 3, 2, 1.
เย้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  มาดิมาดิมาดิ นั่นไงได้การแล้ว เรา ค้างด้วย สงสัยผม อัดแบบ Full HD นะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ปกติผมจะได้ Engineer นะเนี่ยด่านนี้นะครับ ด็อกเตอร์ไม่มาด้วยเลยด็อกเตอร์เอ้ย ไปเผากันนะครับค่อยว่ากันนะครับไปเผาก่อนนะเผาก่อนนะเผารอบด้านนะเผารอบด้านสำคัญมากนะเผารอบด้าน
3,
ไปกันซะ
1. The point is now available for capture.
ขอบคุณด็อกเตอร์ เผารอบด้านไปไป ไดมาอีกไดมาอีกเสร็จ โอ้ โห
We have secured the control point.
เอาให้แตกให้ตายครับ สำคัญนะครับ sentry นะครับ โอเคดีมาก กระสุนมันหมดแล้วทำไงดี
Alert! The control point is being contested.
เก็บกระสุนก่อนแล้ว กัน โดนยิงโดนยิงโดนยิง อย่ายิงหลายอย่ายิงหลายเก็บกระสุนก่อน เดี๋ยวเจอกันลูกแพ้ไหนผู้ใดมาอีกผู้ใดมาอีกผู้ใดมาอีก เอ้ยโดนอะไรโดนอะไรไปเฮา ไปเฮา ไปเฮา ไฟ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 
Building a sentry.
ตายเลยนะครับบุกจนตายนะครับ มีแต่คนกระตุกนะครับ <laughs> นี่ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเล่นผมไม่กระตุกแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทำไมผมเล่น Engineer แล้วเป็นแบบนี้นะครับ ที่จริงผมชอบเล่น Engineer นะครับด่านนี้นะครับ ไปเฮ้า Engineer เฮ้า
Building the sentry.
ตรงนี้ก็
Erecting a dispenser.
We have lost control point.
ที่ผมที่เราครับ โอเคเฮ้า ไปเฮ้าตี เฮ้าตีเฮ้าตีเฮ้าตีเฮ้า
Appreciate it, Doc.
อ๋อ ด็อกเตอร์ไม่
We have captured the control point.
ต้องมาทำให้ผมก็ได้ด็อกเตอร์ เอ้ยหมดละหมดละหมดละ เปิงไปเราอัพขั้นแล้วมา ผู้ใดมาอีก
Spies sapping my sentry.
โอ้โห spy เหรอ spy เหรอ
Mission ends in 60 seconds.
จัดการมันเอ้ย spy โดนยิงเลย spy ไม่รู้จักแล้วว่าใครเป็นใคร มาไหม มาไหมแบบที่นี่ ไม่รู้จักว่าใครเป็นใคร
Alert! Our control point is being captured.
ตูมตูม ตูม จัดไปดีมาก
We have lost control point.
We're all about to have a really bad day.
โอเคตายซะ
You're all right, Doc.
โอเค captureแล้ว เจออีกแน่ sentry เรา sentry ขึ้น
Building a sentry.
sentry ขึ้น
Control point is being contested.
มาดิมาดิไผมาไผมาไผมา มาทำไมอ่ะ มาทำไม มาทำไมอ่ะ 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 มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ เรียบร้อยครับ ไม่รู้ใครว่าไงนะผมไม่รู้นะครับ ก็คอยดูแล้วกันตอนลงคลิปเอ้ยตกแล้ว ของตกนะครับ สงสัยเจอ Full HD เกินไปนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรมันเคลื่อนไหวเยอะเกินไปนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับใครเน็ตไวก็อาจจะได้ใครเน็ตไม่ไวก็อาจจะไม่ได้นะครับไปแล้ว ไปแล้ว เอาตรงนี้เหรอ
Sentry going up.
มาดิมาดิ เอาไงดีวะ สาดกระสุนไปก่อนนะครับเราค่อยว่า
Sentry down.
มีดาวแล้ว มาดิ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  มาดิมาดิ ตายเลย ไม่ไหวไม่ไหว โหดมากวันนี้ ไลฟ์ค้างเหรอครับ ไลฟ์ค้างไปแล้วเหรอครับตอนนี้ ค้างแล้วผมไม่รู้ทำไงแล้วนะครับ โอ้ สงสัยเกมนี้จะไม่ไหวนะครับมันใช้เยอะเกินไปนะครับ ตายเลยไอ้บ้า ก็ดูแบบไม่ HD ก็ได้นะผมก็ไม่บังคับนะครับ แต่ค้างจริงเหรอ แบบนี้ก็ลำบากครับ แป๊บนึงนะผมดูก่อนว่าผมจะใช้อะไรดี entrance นะครับไปแล้ว วางตรง นี้
Teleporter going up.
teleporter นะครับ
Sentry going up. Teleport coming right up.
เกมใหม่แล้วครับเกมใหม่ไม่ได้นะครับตอนนี้เล่นก่อนให้จบด่านกันนะครับ สักประมาณสักหน่อยนะครับ ทำอะไรไม่ได้จริงนะครับตอนนี้
Dispenser going up.
Already built somewhere นะครับ ไปแล้วผม
Mission ends in 60 seconds.
Let's do this Texas style. Down. Teleport 'em down. Well, don't that be
มาดี มาดี มาดี
We have secured the control point.
มาดี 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 มาดี
Alert. The control point is being contested.
Plant yourself on that darn point.
ผมก็กระตุกเหมือนกันนะครับ นิดนึงนะครับสงสัยโอ้โห ไม่รอดนะครับผม เรียบร้อยนะเรา
Alert! The control point is being captured.
144เอาไม่อยู่เกมนี้สเปคสูงเกิน <laughs> ที่จริงผมเล่นไม่กระตุกนะครับ แต่ว่าตอนอาจจะกระตุกก็ได้ครับ ตอนอัดปกติผมเล่นไม่กระตุกนะเกมนี้ผมขึ้น high หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเซตได้ไหม Option จะค้างแล้วครับตอนนี้นะครับ Native Full Resolution นะครับโอ้โหไม่ได้เว้ย ลงไม่ได้เลยเหรอ
Alert! The control point is being contested.
ไม่ลงแล้วแล้วกันครับ ไม่ลงแล้วกันนะครับ ไปต่อเฮาทำไมไอ้นั่นเราเยอะจังเลย
Teleporter going up.
เอ้ย teleporter เรา เอ้ย เอาตรงนี้เลยเหรอ ผิดที่นะครับ ผิดที่นะครับ ไปเฮา ไปต่อเฮา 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 ไปต่อเฮา
Alert!
ไปต่อเฮา
The control point is being captured.
ไปต่อเฮา
Alert! The control point is being alert. The control point is being contested. Alert! Our control point is being captured.
เรามีไฟ เรามีเยอะ เรา
Plant yourself on the point, mister.
มี
We have lost control point.
โอเคจัดไปลูก
Mission ends in 30 seconds. We have captured the control point.
This one's ours now.
การไปเฮา
Alert.
จัดการไป แล้วจัดการไปแล้วจัดการไปแล้ว
Our control point. Alert. The control point is being contested.
จัดการไป
Mission ends in 60 seconds.
ตายซะ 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 โอ้ ตาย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  โอ้ โดนข้างหลัง
We have lost control point.
ลดความละเอียดแล้วได้ลองดู ลดความละเอียดแล้วกันนะครับผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ ไป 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 ต้องเล่นใหม่ไหมเนี่ย ตึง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  โอ้ย <coughs> ค้างแล้วนะครับไม่เป็นไรออกใหม่เข้าใหม่นะครับ ไอ้บ้า <sighs> มันกำลังมันนะครับเมื่อกี้ Team Fortress ไหนล่ะ Team Fortress เฮ้า อ้าวค้างแล้วโอเคออกมาแล้วนะครับ ก็ขอออกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ เจ๊งนะ ค้างไปแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ โอ้ทำไงดีเรา เล่นต่อนะครับ กี่นาทีแล้วเมื่อกี้ ดูก่อนนะครับ กี่นาทีวะ <laughs> ไม่รู้นะ เล่นต่อนะครับเดี๋ยว เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวลดความละเอียดลงนะครับกลายเป็น HD ก็พอนะครับ ค้างแต่ชาติที่แล้วเลยเหรอ ไหนดูดิ ตอนนี้ยังค้างอยู่หรือเปล่า ผมก็ดูได้นะแต่ว่ามันต้อง refresh นะครับมันน่าจะต้อง refresh ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูน่าจะไม่กระตุกนะครับ อ๋อลดเสียงพูดแล้วครับได้ อ๋อเข้าเกมใหม่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยเล่นอีกหน่อยนึงนะครับวันนี้นะครับ อีกสักสองตานะครับเดี๋ยวผมกำลังมันนะครับเดี๋ยวจะวิว Happy Wheel ต่อแล้วกันนะครับหลังจากประมาณสัก จบเกมนี้สัก20นาทีเดี๋ยวผม Happy Wheel ต่อแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ <coughs> สงสัยต้องเล่น HD นะครับ Full HD มันหนักเกินไปนะครับ เน็ตผมอาจจะไม่ดีนะครับวันนี้นะครับ ทำให้ค้างแล้วก็ดีนะครับ ไปเรา ค้างไหมตอนนี้ ไม่ค้างแล้วค่อยได้เล่นหน่อย อุตส่าห์ โอ้โหอะไรวะ
We have lost the control point.
มันมาเอาตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะตัวนี้ มันทำอะไรเนี่ย
Thanks for the aid.
ผมอยากจะเปลี่ยนใน Engineer มาเหลือเกินจะยิงให้หมดเลยนะครับตรงนี้ ไปแล้วไปแล้วเบาไร ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยทำไมผมไม่มีอ่ะ กระสุนหมดหรือเปล่า ตายเลยเรา ไม่ได้การไม่ได้การ ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน Engineer แล้วกันนะครับ ผมว่ากระตุกมันไม่รู้นะครับว่าเป็นไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ ว่ามันหายกระตุกนะครับทำไงมันถึงจะหายกระตุกได้นะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้จริงๆนะครับ
Building a sentry.
ผมก็เล่นดีๆอยู่ นะไม่น่ามีปัญหานะ
Mission ends in 60 seconds.
โอ้โห sentry down เลยเรา โอ้โห โอ้โห ค้างกระตุกมาก โอเคแล้วครับ ผมเลิกเล่นแล้วกันนะครับ กระตุกทำอะไรไม่ได้นะครับ กระตุกจริงๆก็ต้องเลิกเล่นนะครับ เรานะครับ <sighs> เซ็งนิดนึงนะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เลิกเล่นก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <sighs> ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสัก 20-30 นาทีนะครับ อาจจะ Happy Wheel ต่อนะครับ หรือไม่เอาดีนะครับ คิดว่าไงนะครับ คิดว่าไงครับก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาทำใหม่นะครับ ลองอีกรอบครับว่าจะกระตุกหรือเปล่านะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ And I will see you again ครับ in the next video นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมง Happy Wheel ต่อนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มันกระตุกจริงๆนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ <sighs> ผมก็หมดปัญญานะครับ โอเคนะครับ อ๋อ